ค่ะ
สวัสดีครับ
ใคร
พี่โอโซนดี เออ พี่โอโซนดีก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่พีเคพาไปแล้วน้ำเงินหน่อย ไอไอเห็ดมึงมานี่อีกแล้วมึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว
ไปไหมเนี่ย
อะไรนะพี่
แทงแทงพี่คณะ
อะไร
อ่ะพี่คณะมานี่มา พี่คณะมา มานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับ หนูจะแทงพี่อ่ะ
ไม่พูดตามไม่ถึงอะเดียว
ไม่แทงแล้วป้าแทงดิ
เฮ้ย
ศพอยู่นี่ป้าอุ้มใครอ่ะ
ตีใครครับ เห็นจุกทักมา
ป้าขึ้นรถ
ประกาศอธิบายเรื่องกิจกรรมซ่อมตู้น้ำเรื่องชุดการเล่นผู้เล่นสามารถจับกลุ่มได้สูงสุดห้าคนต่อหนึ่งกลุ่มและจะต้องแต่งตัวให้เหมือนกันเท่านั้นเน้นย้ำที่เรื่องชุด ผู้เล่นต้องใส่ให้เหมือนกันเท่านั้น ใส่แค่เกราะแก๊งเหมือนกันอย่างเดียวไม่ได้นะครับหากใส่ชุดเหมือนกันแต่คนนึงใส่กระเป๋าอีกคนนึงใส่เกราะอีกคนนึงไม่ใส่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันเอาเรื่อง เจี๊ยบ ไอ้เฮียจุกไปไหนเนี่ยอู้ อะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงรถอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว
ส่งมาผมถูกส่ง
อันนี้เฮียเจ็ดหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับจุกอยู่ไหมครับ
ถ้าเรามาครับมาเฮียพอพอดีเลยมามาเขาสล็อตก่อนเลยมาต้องเขา
อะไรนะครับ
มาเลย
อ๋อเฮียงงง ผมถูกอนาคตส่งมาเดส่งมาจากอนาคตการเวลา
ทำเข้าได้เลย
ใช่ครับมันก็เสีย
เขาได้เลยครับ
เข้าได้เลย
ถ้ามีคู่ดาวกับเสียเงินครับถ้ามาจากแกงอื่น
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องมาละ ต้องมาละพี่เคลียร์แล้วพี่รุ่นใหญ่
สภาพแยกแยกมาเห็นให้ผมก่อนนะครับ
ไหนพี่ชายส่งมาเรื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาสล็อตครับเช็คให้ผมเบิ่งหน่อยครับว่ามีคู่ดาวปะ
แกงพิเศษ
เยสหล่อหล่อเยส
ครับ
เขาในสล็อต
ไม่มาช่วยเขาเฉย
เยสแม็กมาร์เก็ตตี้อ่ะเยสหล่อ
เฮีย
โหปั่นยับเลย
ตัวบ้าตัวบ้าตัวบ้าใครทหาร
ชื่อเราไม่ไม่ตรงกันนะ
โหปั่นเสียเลย
ไปไปเปลี่ยนชื่อ
เยโด
ก็ไม่ไม่ได้ทำเรื่องเข้าออกแค่พี่พี่ก็แค่จดชื่อไว้ว่า
เยโด
ชื่ออะไร
โหปั่นยับเลยตั้ม
อันนี้เฮียเจ็ดจะเล่นปืนป่ะครับผมถาม
เน่ต้องขนมคนนี้
พี่เจผมขออย่างเดียวพี่อย่าเล่นมีดกับผมอย่าเล่นมีดในวงไฟได้ไหม
โอ้โหปั่นพี่ ไม่ไม่เล่นน้อง
เปียกจริงนะ เกิดมึง
ถ้าเฮียเล่นปืนอ่ะผมเอา
พี่อยากตัวยืน
ปืน
สล็อตปืนได้เลย
อืม
พี่แจ๊ด
ไม่ลองถามเอาว่าไงน้อง
พี่อยากพี่อยากตัวยืนผมนะใช่ปะ
ตัวยืนไม่มี
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไอ้ไปเปียกมึงมึงต้องบอกพี่เจว่าอย่าเล่นมีดตอนที่แบบท้ายไฟหรืออะไรเพราะเขาปิดหมดกูพูดจริงๆอย่าผมขอร้องได้ไหมถ้าพี่ถ้าพี่เล่น
อย่าพี่เจ๊อย่าดีๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งโมไม่เอานะเฮีย
โอ้ไม่มีน้องพูดโอ้โหเสียเลย พูดแล้วเสียเลย
แต่พี่ไม่อยู่ที่เพชรหรอ
นะไม่มีเวลาเล่น
มึงมึงเหมือนมึงถามแบบอยาก
เออ
ผมไอ้ผมไอ้เฮียเป็นไรล่ำกลางไฟจะได้แบบ
เน่
จะได้จะได้แบบ อันนี้จะได้แบบเราเฮียตั้ม
เอางี้
เฮียเปียก
แลนแลน
ครับ
วันนี้อยากเห็นแลนแบบไม้เปิดด้วย
ได้ผมไปเปิดเอาเอาเน้นๆเลย ว่าโมงกันสวยอ่ะแค่นั้นแหละ
เห็นวิ่งเอาศพไม่พัก
โอเค
แล้ว
ที่นั่นแต่สำคัญ
ปืนมันมีใครเล่นบ้างครับ
ปืนมันได้สามคนนะครับเดี๋ยวพวกผมเอาของพวกผมก่อนกัน
อ๋อได้ครับได้
ตอนมาอยู่ในว่า
ได้ได้ครับได้
ของ เค โอ ดี ตอนนี้จะมีสามคนก็คือมีน็อตเชงแล้วก็มีคุณตั้มแล้วก็มีมีของคุณนาคุณนาเบล
อีแก้ว
ต้องต้องทำไงบ้างครับสภา
อันนี้เราไปเปลี่ยนชื่อมาหรือยัง
อ๋อยังยัง
ซื้อแค่ว่าตรงครับ
ยังยังยังเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ๋อ
ชื่อไม่ไม่ชื่อ
ได้ครับ
Steam อ่ะ เราไปเปลี่ยน Steam
อ๋อได้ได้
ให้ตรง
ได้ครับ
เหมือนชื่อด้านหน้าตรงแล้ว แต่ว่านามสกุลเราไม่ได้ใส่ไป
อ๋อได้ครับได้
ใช่ใส่แค่นามสกุลไป กด เอฟ ห้า เช็คได้เลยครับว่านามสกุลอะไร
เอองอมไหมมาแล้วครับ
นี่ครับ อาจจะวันเกิดนะ
ให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
นี่ครับสภา
หนึ่ง
อ้าว
เก้าแปด
สวัสดีครับ มาแล้วครับสภาเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วครับ
โอเคครับ ขอเช็คสักครู่
สภาเช็คให้หน่อยได้ไหมอ่ะพอดีผมแบบไปข้างนอกด้วย
ผ่านแล้วรถผ่านแล้วไปตามคนนี่มาเลย คนซื้อ
โอเคครับ
ทักไปหาคนขายไปแล้วอ่ะ
โอเคครับ
ไม่มีครับเรื่องครูดาว
โอเคครับ
มีคู่ดาวอะครับ
ไม่ไม่น่ามีเขาบอกเมื่อกี้
โอเคเอาของสล็อตเลยครับ ผมยืนยัน
โอเค
แลนตตอนนี้มีมีคุณรีซอร์
ว่าเป็นยังครับรีซอร์หายเป็นสล็อตเซเลบริตี้ก็ได้ครับ
เออเขามี
อ๋อโอเค อันนี้คือคนที่เข้าปกติใช่ไหม
ใช่ครับ คนอันนี้คนเขาปกติครับ
อย่าอย่าลืมพิมพ์ชื่อมาให้ด้วยนะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ห้าคนห้าคนอะ
ตอน <laughs> แต่ว่ามันขาดหนึ่งอะสิเดี๋ยวเราหาแป๊บ
เออตอนนี้สี่คนมีใครบ้าง
ขาดหนึ่ง
มีลุงแม็กเจเอเคเวดลี่โอพาร์
โอ้ย
สุพัฒน์วินเทอร์เฟลหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้นามสกุลสุพัฒน์ลีโอพาร์รีซอเอ็กดีครับเอรีซอไอแฮปอีกคนหนึ่งผมพวกผมกำลังหาอยู่
ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งฝั่งนู้นอ่ะ
โอเค งั้นของของคุณรีซอร์จะจ่ายเลยไหม
อ๋อของเฮียรีซอร์ต้องใจนี่เดี๋ยวผมจ่ายให้ครับแล้วทำตรงนี้
ใช่ไหมครับพี่
จ่ายเลย
ดึงบัตร
เลขเลขยังครับ
อย่างนี้ก็ขาดหนึ่งอ่ะดิใช่ไหมครับ
เก้าแปดหนึ่ง
กูมีอ่ะกูมีมีกูหลุดในนั้นหนึ่งอ่ะกูไม่ใส่หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวให้ส่งรายชื่อคนที่จะ
เดี๋ยวส่งให้ดู
ถือปืน
เดี๋ยวผมเล่นปืนก็ได้ทั้งนั้นเลยผมชงให้สวยๆเลย
สองหนึ่งหกสี่แปดให้หลุยส่ง
ปืนอะ เอาเรื่อง
นี่ครับ
คนที่จะใช้ปืน
มีผมแล้วหนึ่งเลย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวให้
อะไรนะนั่นน่ะ
อันนี้ผมผมต้องทำไงบ้างครับเสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อะไร
เดี๋ยวขอเอาบัตรแจ้งให้เหมือนเดิมเฮีย
อ๋อได้ ได้ครับน้อง
เดี๋ยวผมไปขึ้นว่ากัน
ได้ครับ
สภาเรียกอะไร
เลขอันนี้เราทำอะไรคะซื้อปืนเหรอ
ปืนครับปืนปืน
เบอร์สองหนึ่งหกสี่แปดค่ะ
ไอ้ปืนปืนใครบ้างกูจะส่งรายชื่อ
รายชื่อตามในชีตนะ
พี่ชายขออนุญาตค้นตัว
Copy มา
ครับ
บัตรเข้าอยู่
ได้ได้อ่ะแปะแปะ
ที่ค่าย
ครับผมครับ
เอ้ยพี่แปะพี่แปะ
โอเค
เออต้องต้องยาวต้องยาว แปะนั่นแหละให้พี่
ขอบคุณมากครับ
แปะพี่แปะนั่นแหละไม่เออหรอกพี่แปะ
เจ๊ได้ไหมครับ
ไม่เออหรอก
พี่ชายขออนุญาตค้นตัวด้วย
พี่แปะนั่นแหละพี่แปะนั่นแหละดุยเออเอาปืนพัดไปเล่นนะ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวจะพา
เออพี่แปะนั่นแหละเออลองไปก่อนพี่แปะ
อันนี้เรียบร้อย
พี่แปะพี่แปะ
เอาเฮียไปขึ้นว่า
ครับพี่สภาใช่ครับใช่ไอของอะไรนะพี่ชายหรือน้องชายพี่สภา
เอาอย่างนี้ก็ขาดหนึ่งเหรอครับใช่ไหมสล็อต
ใช่ครับสล็อตเซเลบริตี้คันหนึ่ง
โอ้
ก็เฮียแจ็คบอมา
เฮียแจ็ควัดอามาแล้วเฮียแจ็ค
เฮียเฮียขับรถแห่ได้ปะ
ได้ครับได้ครับ
รถกะทิห้างอีก
เดี๋ยวขับให้ครับ
เลเวลแรงเลยเฮีย
<laughs> อ่าพี่ติอ่ะซ่อมรถก่อนดีกว่าขอขอซ่อมรถก่อนนะครับ
ลองซ้อมเฮียทายมาตรงนี้ซ้อมแล้วว่าเป็นยัง
ตีกี่โมงเหรอครับ
สองสามทุ่มเลยล่ะครับเฮีย
อันนี้เขาเล่นกันแบบแบบว่าสองสองสามทุ่มอันนี้ก็เล่นแบบยังไงครับแบบผมว่าแบบผม
ปกติอะครับ แบบ
ปกติยังไงครับ
เล่นสตอรี่ปกติอะบ่บ่ได้มีเรื่องกันนะ
อ๋อไม่ได้มีเรื่องกันเหรอครับ
ใช่ครับ แบบสตอรี่ยังของเขาครอบครัว
รถอะไรวะเนี่ย
เขาก็เลยแบบดึงคนมาเล่นกัน
อ๋อครับ
เฮียกับบับเลยโอ้โห
ใครเจ้าของเรื่องเหรอครับเนี่ย
อ๋อพี่เปาครับพี่เปา
พี่เปา
ใช่ครับกับบับเลยนายเฮียตั้มกับเฮียอันเนี้ยก่อนนะเฮียตั้มกับเฮียเปียกอะอยู่ตรงข้ามอ่ะมีจะมีเฮียบังบอลด้วยนะ
ฝั่งนู้นเหรอครับ
ใช่ครับ มีอาตีเจเคด้วยนะฝั่งนู่นอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สวย สวย สวย
พ่นพ่นเอ่อได้สล็อตเท่าครบแล้วนะครับเฮียเหลือแค่เซเลบริตี้ทั้งหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่สูทเล่นกันเหรอครับ
เราอยากใส่โหดนะครับพี่ตอน
ได้ครับ มาครับมา
โหด
เลขเลขอะไรครับ
สี่เก้าสี่ยี่สิบเอ็ดครับแปดสี่เก้าสี่ยี่สิบเอ็ด
แปดสี่เก้าสี่ยี่สิบเอ็ด ทำเป็นเล่นนะเนี่ย
อยู่ไหนกันนะ
ลั่นนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนรองเท้าแป๊บนึงโหโบเลยรองเท้า รองเท้ารองเท้า ไม่ไหนครับ
ไปเลยครับแรงเขียวออน
แดนเขียว
ข้างบนนะครับบ้านหัวใจเขียวออนอ่ะ อันแดนเท่าออนนี่ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ